การเดินทางที่เต็มไปด้วยฝุ่นละอองนะครับ เมื่อกี้ผมเจอเพื่อนผมมาด้วยนะครับ ซึ่งก็เป็นตัวนี้เลยนะครับ นี่นะครับ ก็คือ G E N T เล็กนะครับ ก็คือนะครับ ตอนแรกผมกะว่าจะชวนเพื่อนผมมาเล่นด้วยนะครับ คลิปหน้านะครับ ใครอยากเห็นเพื่อนผมเล่นเกมกับผมนะครับ คอมเมนต์มาได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมชวนเพื่อนผมมาเล่นด้วยครับ อ่ะเดี๋ยวเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราจะไปประกอบรถกันก่อนนะครับทุกคน มากันต่อเลยนะครับ คราวนี้ผมเอายางรถใส่หมดแล้วครับ อ่าแล้วทีนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ซึ่งผมน่ะกะว่าจะเล่นแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ เดี๋ยววันหลังนะครับ ถ้าเกิดใครอยากให้เพื่อนเล่นกับผมด้วยนะครับ ก็คอมเมนต์กันมาได้เลย แล้วเดี๋ยวผมไป เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะเล่นกับเพื่อนให้ดูนะครับ อ่าคลิปหน้านะครับ ก็ดูก่อนนะครับว่าผมจะเล่นเกมอะไรระหว่างการเดินทางที่เต็มไปด้วยฝุ่นละอองนะครับ กับ Toilet Tower Defense นะครับ มาต่อกันเลยนะครับทุกคนสูตรที่ผมบอกคราวที่แล้วนะครับ ที่บอกว่าให้กินอาหารจากที่นี่ไปเลยผมจะบอกนะคะว่ามันใช้ไม่ได้ครับ ซึ่งก็คือเราอะจะกินไปจากที่นี่ให้มันเต็มแม็กก่อนใช่ไหมครับทุกคนทีนี้นะคะเราก็ไม่ต้องกินอะไรเพิ่มส่วนสมมุติอาหารที่เหลือนะครับ อ่าทีนี้เราก็เดี๋ยวจะเอาเข้ารถแบบนี้นะครับ สมมุตินะครับ สมมุติไฟฉายคืออาหารนะครับ อันนี้ผมแค่สมมุติให้ดูนะครับ เพราะผมขี้เกียจเดินเอาละอ่ะสมมติอ่ะอันนี้อ่ะสมมติไฟฉายเป็นอาหารนะครับ ก็คือทุกคนไม่ต้องไว้หลังเบาะนะครับ ไม่ใช่ดิไม่ใช่ไว้หลังเบาะเขาเรียกว่าอะไรนะไม่ต้องไว้ข้างหลังนะครับ ก็คือเนาะก็คือกดวางกดวางเลยนะครับอ่ะลงก่อนครับทุกคนเดี๋ยวผมทำให้ดูมันจะทำยากหน่อยนะครับอ่ะทีนี้เอาไว้บนรถนะครับ ทีนี้ก็กดตรงหน้าต่างอ่ะทีนี้มันก็จะวางให้เลยครับ อย่างนั้นนั่นแหละครับ เดี๋ยวเราเตรียมอาหารเสร็จแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปนะครับ อ่ามาต่อเลยครับ คราวนี้ผมจะเอาเพื่อนร่วมทางมาด้วย ซึ่งอาหารที่ผมกินอ่ะทุกคนครับ จริงๆอ่ะเราไม่ต้องเอาเก็บครับ เพราะว่าเวลาเราสร้างรถเสร็จใช่ไหมครับ ทีเนี้ยพอเรานะครับเขาเรียกว่าอะไรนะพอเราเขาเรียกว่าอะไรนะพอเราประกอบรถเสร็จทีนี้หลอดหิวอ่ะมันก็จะพอดีเลยนะครับ ซึ่งไม่ต้องห่วงอะไรแล้วนะครับ เพราะผมเติมแก๊สแล้วครับไปขับรถแล้วก็เหลือเหลือนี้ครับคันโยกไปต่อเลยค่ะทุกคน ผมเจอบ้านเมื่อไหร่จะแวะทันทีเลยครับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็ดูกันให้จบคลิปด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผม มาต่อกันเลยนะครับทุกคน ซึ่งตอนนี้นะครับ เราเจอปัญหาใหญ่นะครับทุกคน นั่นก็คือ น้ำมันหมด ซึ่งก็ตามนั้นแหละครับ ทุกคน ทำอะไรไม่ได้รอให้รถมันไหลไปอย่างเดียว เฮ้ยทำไม่ได้อะครับทุกคน โอ้ยทุกคน เดินทางมาได้แค่นี้เองเหรอ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราจะรอในรถตอนเช้าเลยนะครับ อ่ะ เจอปัญหาใหญ่อีกแล้วครับทุกคน ซึ่งตอนนี้ก็ รถถลายไม่ได้แล้วครับ มันถลายไปแต่ด้านหลังอะ ผมจะออกจากรถนะครับ เนี่ยดูครับทุกคน แล้วเดี๋ยวผมจะไปหาเพื่อนเนี่ยนะครับ ว่าอ่ะ อ่ะ เพื่อนอยู่ไหนอะครับ เหลือแต่ไฟฉาย โอ้ย ทุกคนเอาเป็นว่าก็จบเพียงแค่นี้นะครับ ซึ่ง ประมาณ โอ้ยเฮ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 ้ยอะไรครับ อ่ะ ไปต่อครับ เราจะไปต่อด้วย การเดินนะครับ ไปต่อครับ โอ้ยมือตื้อๆเลย จริงๆผมควรพักอยู่ที่รถนะครับ เอาเป็นว่าก็จบกันแค่นี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณที่ดูกันมาจนจบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดติดตามกันด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ ลาก่อนครับ